สวัสดีค่ะ papapha นะคะ ค่ะวันนี้พี่ภาจะมาสอนทำตู้เสื้อผ้าบาร์บี้กันค่ะ แต่ว่าเป็นตู้เสื้อผ้าที่เก็บเสื้อผ้าได้แบบว่าโล่งๆเนาะก็จะไม่ได้เป็นเหมือนปิดสนิทอะไรอย่างนี้ค่ะ ถ้ายังไงเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์อย่างแรกวันนี้นะคะ เป็นไม้ไอศครีมนะคะ อย่างที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็ตัดมาให้แล้วบางส่วนเนาะแล้วก็เป็นไม้จิ้มฟันค่ะ อย่างนี้ประมาณ 10-15 บาทนะคะ หาซื้อได้ตามทั่วไปนะคะ มีกาวหลากหลายชนิดเหมือนเดิมค่ะ หรือว่าจะเป็นกาวร้อนก็ได้ ก็จะมีกรรไกรนะคะ เอาไว้ตัดนะคะ ตรงส่วนนี้ อุปกรณ์มีแค่นี้ค่ะ ถ้ายังไงเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาตัดตรงโค้งของไม้ไอศครีมของเรานะคะ ให้ได้แบบนี้นะคะ ตัดออกแบบนี้นะ แล้วก็ให้เอามาต่อกันนะคะ อย่างนี้ให้ได้ทั้งหมด 32 อันนะคะ แล้วก็ตัดตรงนี้เล็มออกไปแบบนี้เลยค่ะ กรรไกรก็อาจจะต้องแบบคมนิดนึงเนาะ อันนี้เป็นกรรไกรเก่าแล้ว กรรไกรนี้ก็ตัดได้ นี่ค่ะ ตัดออกไปแบบนี้นะคะ ใช้แบบนี้ทั้งหมด 32 อันแล้วจนรอดนะคะ ก็ต้องใช้กาวร้อนนะคะ กาวอย่างอื่นไม่ดีเลยอะ่ะ ก็นี่นะ ติดไปหมดเลย กาวตาช้างติดมือไปหมดเลย คือไม่ work เท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นเราก็กลับมาใช้กาวร้อนที่ไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่ เพราะว่ามันชอบบีบเองกาวร้อนอ่ะ เราก็จะใช้2อันนี้ค่ะมาต่อกันนะคะ แบบนี้ใส่กาวร้อน แต่มันแห้งเร็วอ่ะพอมันแบบนี้ปุ๊บใช่ไหมเราทำค้างไว้แป๊บหนึ่งมันก็แห้งเลย แต่ถ้าเป็นกาวอื่นอ่ะมันไม่แห้งอ่ะ อันนี้เราจับไว้แป๊บเดียวนะ เขาก็แทบจะต่อกันเลยค่ะ เราจะใช้ทั้งหมด 16 อันนะคะ ก็คือเป็นแถวละ 8 นะคะ ข้างบน 8 ข้างล่าง 8 แบบนี้ค่ะ เอามาต่อกัน เดี๋ยวพี่ฟ้าให้ดูอย่างนี้ เราได้ข้างหนึ่งแล้ว เราจะใช้ทั้งหมด 2 ข้างนะคะ เราก็เอาตัวที่ต่อกันเนี่ยนะคะ มาต่อแบบนี้กันอีก อย่างนี้ติดนิดนึงติดฝั่งนี้แบบนี้ ประกบข้างแบบนี้นะคะ มองไม่เห็นเมื่อกี้ นี่ค่ะ แล้วก็ติดตรงกลางนิดนึง ติดตรงปลายนิดนึงแบบนี้ค่ะ นิดเดียวนะคะ กลัวมันจะแบบว่าเยอะมากอะค่ะ กลัวมันจะหนาเกินไปนะคะ ติดแบบนี้ค่ะ ไว้นะ ก็ใช้อันต่อๆมานะคะ ติดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราได้ทั้ง2อันมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะจับเขาตั้งขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะก่อนที่เราจะมาจับเขาตั้งขึ้นแบบนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นแพรข้างล่างนี่ค่ะทั้งหมด8อันเท่าอันนี้เลยนะติดกันให้ครบค่ะ8อันเป็นพื้นล่างแบบนี้นะคะ นะคะแบบนี้เนาะแล้วก็เอาวันนี้ค่ะขึ้นมาประมาณนิ้วหนึ่งได้นะคะไม่ให้แบบว่าสุดนะขึ้นมาประมาณนิ้วหนึ่งแบบนี้นะคะให้เขาลอยๆอยู่แบบนี้เดี๋ยวพี่พาให้ดูชัดๆนี่จับเขาตั้งขึ้นนะคะแบบนี้เนาะอย่างนี้นะคะแล้วก็ จับลอยๆให้ติดกาวให้อยู่ประมาณระนาบนี้นะคะขึ้นมาประมาณนิ้วหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราจะติดกาวร้อนกันเลยนะคะ อ้าวกาวร้อนหมด นี่นะคะเราจะปล่อยให้เขาแห้งแบบนี้นะคะรูปทรงเป็นไงบ้างคะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวใส่กาวเยอะมันจะแห้งช้าแต่ตอนนี้เริ่มติดละ แบบนี้เนาะเราก็จะทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเลยแบบนี้พอตั้งขึ้นรูปได้แล้วเท่านั้นแหละก็จะง่ายทุกอย่างก็จะง่ายหมดเลย เอาด้านสวยๆออกข้างนอกนะติดกาวตรงนี้เหมือนกันค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะเสริมด้านข้างตัวนี้ขึ้นมาประมาณสัก 2-3 อันนะคะเราก็จะวัดจากด้านหลังแบบนี้ก็ได้นะคะ วัดแบบนี้ค่ะว่าเขาจะกว้างยาวประมาณเท่าไหร่แล้วก็ตัดออกมานะคะใช้อย่างนี้ประมาณสักข้างละ2นะคะข้างบนข้างล่างเท่ากันค่ะเราก็วัดมาเนาะสมมติวัดให้ดูนะคะวัดแบบนี้แล้วก็เอามือกะเอาแบบนี้นะคะตัดออกค่ะ ให้เท่าๆกันนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ใช้อีกนะคะฝั่งนี้ ก็กะเอาประมาณนี้ ค่ะ ตัดเลยค่ะ นี่ใช้อย่างนี้ทั้งหมด2 4 6 8ทั้งหมด8อัน ค่ะติดลงไปค่ะ นี่ข้างล่างแล้วก็ฝั่งนี้นะคะติดตรงนี้ดีกว่า ไม่โดนมือเรานะคะ เพราะว่าเคยโดนครั้งหนึ่งใครเคยโดนกาวร้อนบ้างไหมคะรายงานตัวด่วนนะคะเจ๊พาโดนประจำร้อนมาก ร้อนจนแทบจะขาดใจ ร้อนสุดๆไปเลย นี่อย่าไปจับเขามากค่ะ ข้างล่างได้แล้วนะแล้วก็ตัว นี้นะคะให้เราเสริมฐานตรงนี้นะคะ แปะกาวนิดนึง นี่นะคะ เสริมฐานให้แข็งแรงนะคะประมาณข้างละ 2-3 อันก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่าเราเหลือเยอะไหมนะเมื่อกี้นี้ นี่เห็นปะมันก็จะได้แบบแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ย ใช้ให้ทุกอันมีประโยชน์ที่สุดค่ะ อุ้ยอันนี้มันเหมือนไม่เท่ากัน ทำหมดทุกด้านเลยนะคะ เพื่อความแข็งแรงค่ะเราจะได้ใช้เป็นนานๆ ต่อไปอันด้านบนนะคะเราก็จะเหลือไว้เหมือนกันนะคะ ต่อไปด้านนี้บ้างนะคะด้านนี้เราก็จะติดทั้งหมด3อันนะคะติดตรงกลางก่อนเลยนะ ก็คือไซส์เดียวกันกับอันข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะ นี่ติดแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาติดด้านข้างด้านในกันนะคะเราจะติดด้านหลังก่อนนะคะด้านหน้าเราจะใช้แค่อันเดียวนะเดี๋ยวพี่พาทำให้ดูนี่นะคะปิดตรงนี้ไปด้านหน้านะคะ ให้เขาเหมือนมีเป็นกรอบอะค่ะกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ติดตรงนี้ ตรงนี้อันนึง ตรงนี้อันนึง อันเดียวนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วด้านหลังเราจะใช้ทั้งหมด3อัน แล้วก็เอาไม้ติมมาติดเป็นแพรเดียว3อันแบบนี้นะคะ หันหลังเลยค่ะ เราจะสูงขึ้นมาหน่อยแบบนี้ค่ะ จะติดเข้าไปนะคะ เราก็ติดแค่ตรงนี้เหมือนกันค่ะ ให้เขาลอยๆ ไม่ต้องติดแบบแน่นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดเข้าไปแบบนี้ 4อันแบบนี้ค่ะ 4อันติดนะคะ นี่ ติดด้านบนแบบนี้ค่ะ แบบนี้ เราก็ใช้กาวร้อนยิงด้านบนนี้เลย ไป 1 2 3 4 นะคะ ให้เท่าๆกัน ติดขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะค่ะ ก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะใช้เป็นราวตากผ้านะคะ ใช้ไม้ติมนะคะ เราก็จะวัดนะคะ ให้ได้เท่ากันกับอันนี้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดทั้งหมด3ข้อค่ะ ทั้งหมด3อันนะคะ แบบนี้ วัดให้เท่ากันเลยค่ะ อีกอันหนึ่งนะ ตัดฝั่งนี้ก่อนนะคะ แล้วก็วัดประมาณนี้ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ติดกาวร้อนเลยค่ะค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้เนี่ยนะคะ เข้าไปนะคะ ประมาณ 1 2 3 อันที่3นะคะ ยิงตรงนี้ แล้วก็ยิงฝั่งนี้อันที่3นะคะ ใส่เข้าไปค่ะ บังไหม นี่บังไหม ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครต้องการความแน่นหนานะคะ ก็ใช้ตัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะที่เอาไว้ถักยางกันนะตอนนั้นอะถักโครเชต์ไม้ถักโครเชต์ก็ได้นะคะ จะใส่เข้าไปในนี้เนาะ ไม้ถักโครเชต์ก็ได้เหมือนกัน นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีอะไรเพิ่มเติมยังไงน้องๆก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ภาได้เลยเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงจะต้องไปดูคลิปถัดๆไปของพี่ภานะคะ การสอนทำไม้แขวนเสื้อของบาร์บี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะจัดของใส่เข้าไปในตู้เสื้อผ้าชุดนะคะ เข้าตู้ก่อนเลยนะคะ ชุดที่เรามีอยู่แล้วนะ ไม้แขวนนี่จะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ ทำสอนอยู่อีกช่องหนึ่งนะคะ สอนทำไม้แขวนเสื้อของบาร์บี้นะคะ จะมีแบบสำเร็จก็มีนะ แต่จะหาซื้อยากหน่อยนะคะ เราก็เลยต้องทำขึ้นมาเอง นี่นะคะ เราใส่อย่างนี้เสร็จด้านบนนะคะ จะเอาไว้ใส่พวกกระเป๋า เดี๋ยวนะ พวกกระเป๋านะคะ ได้ด้วยนะคะ ข้างบนจะเป็นใส่กระเป๋าค่ะ วางกระเป๋าแบบนี้ ข้างบนนะคะ ข้างล่างก็จะใส่พวกรองเท้า เราก็สามารถใส่รองเท้าเข้าไปข้างในได้เหมือนกันเนาะ รองเท้าแตะ รองเท้าส้นสูง รองเท้าบูทแบบนี้ค่ะ โอเค น่ารักมากเลย นี่รองเท้าแบบนี้ก็น่ารักดีนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้papaphaไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ น้องๆ คนไหนยังไม่ได้กดติดตามpapaphaในช่องนี้ก็สามารถกดติดตามได้ที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ภา ก็สามารถกดปุ่มแจ้งเตือนตรงกระดิ่งนี้ได้เลยค่ะ ก็ฝากติดตามpapapha กดไลค์กดแชร์ให้พี่ภาด้วยเนาะ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ภาทำคลิปดีๆต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ ไปเลยค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ